แหละเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ดาวล้อมเดือน
ดี
นี่
มันเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าคุณนายคน ไม้มงคล
อืม ไม้มงคล
ดาวล้อมเดือนสมชื่นแหละเขาจะมีดาวมาล้อมเราเราเป็นเดือน
<laughs> ขอบคุณครับไม้มงคลไปปลูกที่บ้าน
ค่ะ กระบองเพชรดาวล้อมเดือน
สวยงาม
กำลังออกดอกค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นดอกละกำลังเป็น
จ้ะนี่
นี่เดี๋ยวรอ
ช่อละ
กำลังเป็นช่อ
ดูดอกกัน
ดอกสวยมากมันจะบานแค่ ตี 5ถึง9 โมงเช้าแค่นั้นแหละ
โอ้โหเวลาน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่ บานวันเดียว
ทันได้เห็นไหมเนี่ย
บานวันเดียวจบ
ต้องดูตลอดเวลากันแล้ว
ต้อง
แล้วกว่าจะออกนี่
สวดทุกวัน
<laughs> ต้องมีคาถาอะไรไหมเนี่ย
ต้องเช็คทุกวัน
ไป เอาไปใส่ไว้ตรง
สวยมากอ่ะ
รถนะ
ใช่
วันนี้
เดี๋ยวลืม
โอเค
เอากลับบ้านได้
ว่า
ขอบคุณครับ
ขายแล้ว
กลับบ้านได้ หลังจากผ่านไป 2-3 วันเราก็มาแอบส่องดูครับ ว่าน้องแคคตัสของเราเป็นยังไง ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เริ่มที่จะโผล่ออกมาให้เราเห็น นิดๆแล้วครับนี่ครับ รอบ สวยเหมือนเดิม
สวัสดียามเช้าค่ะ นี่ค่ะ ติดตามกันมาหลายวัน วันนี้บานแล้วค่ะ ดาวล้อมเดือนของเรา สวยงามมาก ยังบานไม่เต็มที่เลยค่ะ อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งดอก สวยงาม ต้นนี้พี่สาวให้มานะคะ เพราะปลูกเองไม่เคยออกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลังตื่นสายกำลังจะบานค่ะ จะ9 โมงแล้วยังบานไม่เต็มที่เลยค่ะ สายสมชื่อจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาตามดูอีกหนึ่งดอกนี้นะคะ
ผ่านไป1 อาทิตย์ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เหรอ อันนี้สู้แดดไม่ไหวใช่ไหม
นี่
ดอกใหญ่
เหี่ยวไปแล้ว 1 ดอก
ดอกใหญ่ จ้ะ
มันมีอายุแค่วันเดียว
เนี่ยเหรอ สวยงามเพิ่งเคยเห็นดอกสดๆ
ดอกเล็ก ออกมาแล้วจ้า
จ้ะ
แย้มออกมาให้เห็นแล้ว
มีอีกไหม ไหนตรงไหนอีก
ก็นั่นแหละดอกเล็กมันจะออกมาไง
เนี่ยเหรอมีแค่2ดอกเนี่ยนะ
ใช่
จ้ะ
นั้นดอกใหญ่โรยไปแล้วจ้ะ ดอกเล็ก
เรียบร้อย
บานสะพรั่งแล้ว
สวยงามมากครับดอกแคคตัส
ดาวล้อมเดือน
เขาเรียกว่าดาวล้อมเดือนนะครับเพราะว่าจะมี อันนี้ ตัวใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วก็เล็กๆเล็กๆรอบกับพี่สาวให้มาครับ
ขยับหมุนให้เห็นเลย
จับหมุน นี่ฮะ นี่แหละสวยงาม นี่ก็เป็น ไม้มงคลของเรานะครับ ปลูกไว้ สวยงามครับ